ไม่รู้เพื่อนๆหลายๆคนจะรู้สึกแบบแอดหรือเปล่านะครับว่าฟอสซิลเนี่ยมันก็เป็นสิ่งของจากธรรมชาติอะไรที่น่าพิศวงมากเลยนะครับเพราะนอกจากที่ซากสัตว์เหล่านั้นเนี่ยมันจะได้ตายกลายไปเป็นหินแล้วนะครับซากฟอสซิลเหล่านี้เนี่ยบางทีมันก็ยังเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาของโลกโบราณเราหลายๆอย่างด้วยจากการศึกษาแค่บนตัวมันเท่านั้นเองนะครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยซากฟอสซิลบางชิ้นนะครับพอนักวิทยาศาสตร์เขายิ่งศึกษาลงไปเนี่ยมันก็กลับทำให้พวกเขาได้ยิ่งเกาหัวกันมากขึ้นอีกเนื่องจากว่ามันมีความลึกลับเหลือคาดที่แบบนักวิทยาศาสตร์บางทีเขาก็ยังหาคำตอบไม่ได้เลยนะครับซึ่งไอ้ซากฟอสซิลเหล่านี้เนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างนะฮะเราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับในหัวข้อของ 5 อันดับฟอสซิลที่รู้แล้วจะทำให้คุณนั้นทึ่งครับอันดับ 5 ฟอสซิลเนื้อไดโนเสาร์ ในปี 2005 นะครับนักโบราณคดีเนี่ยเขาก็ได้มีการไปเจอกับซากฟอสซิลอะไรบางอย่างที่แบบเหลือเชื่อมากเลยครับซึ่งนั่นก็คือซากฟอสซิลของเจ้าทีเร็กซ์นั่นเองที่เมื่อพูดมาแบบนี้เนี่ยหลายๆคนก็อย่าเพิ่งเขวี้ยงมือถือทิ้งนะครับว่าแบบแอดไอทีเร็กซ์นี่มันน่าตกใจน่าตื่นเต้นอะไรกันตรงไหนเนี่ยเราก็ได้เจอกันจนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์เขาแทบจะรู้เรื่องราวทีเร็กซ์หมดไส้หมดพุงแล้วไม่ใช่เหรอ นั่นก็เพราะว่าไอซากทีเร็กซ์ที่เขาได้เจออันนี้นะครับมันจะไม่เหมือนกับทีเร็กซ์ตัวอื่นๆนะสิเพราะว่ามันยังมีเนื้อสดๆของเจ้าทีเร็กซ์น่ะติดอยู่กับมันเลยนะครับซึ่งไอเนื้อสดๆที่ว่าเนี่ยนักวิทยาศาสตร์นะครับเขาก็ได้อธิบายว่ามันจะเป็นซากเนื้อนุ่มๆที่ยังมีความยืดหยุ่นสามารถบิดงอได้เหมือนกับเนื้อหนังของเราอยู่เลยนะนอกจากนั้นเจ้าเนื้อนี่นะครับมันก็ยังมีสภาพแบบสีแดงก่ำๆเหมือนกับเนื้อหมูหวานแผ่นอยู่เลยนะโอ้ยพูดแล้วน้ำลายจีไหล ไปอยู่ต่างประเทศหลายปีนี่สิ่งที่แอดคิดถึงมากๆเลยก็คือหมูหวานนะครับคือไม่ได้กินมาหลายปีมากหากมีใครจะอุปถัมภ์เนี่ยก็ส่งมาได้นะครับผมล้อเล่นล้อเล่นกลับเข้ามาที่เรื่องของเราต่อครับ คือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็มีการคิดกันว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะครับที่ชิ้นส่วนเนื้อหนังซึ่งเขาเคยคาดการไว้ว่าไอ้พวกโปรตีนเหล่านี้เนี่ยมันจะไม่สามารถถูกเก็บมาได้ยาวนานถึง100 ปีนะครับคือขนาดคนอียิปต์ที่เขาว่ากันว่าทำมัมมี่เก่งๆเนี่ยก็ยังไม่สามารถรักษาเนื้อเยื่อเอาไว้ได้เลยใช่ไหมครับแต่นี่เนื้อไดโนเสาร์ซึ่งมันตายมาไม่ต่ำกว่า68 ล้านปีเนี่ยมันจะคงอยู่มาได้ยังไงครับนักวิทยาศาสตร์นะฮะเขาก็เลยนำเอาชิ้นเนื้อ T-Rex ตัวนี้เนี่ยไปตรวจสอบมาเลยครับซึ่งมันก็ทำให้พวกเขาได้ความรู้ใหม่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อเยื่อของคนนะครับอาจจะถูกเก็บไว้ได้เป็นล้านๆปีก็ได้เนื่องจากว่าไอ้ธาตุเหล็กที่มันอยู่ในเลือดของสิ่งมีชีวิตทั้งหลายแหล่เนี่ยพอมันไปโดนกับปฏิกิริยาเคมีอะไรตอนที่สัตว์มันตายไปนะครับ ธาตุเหล็กเหล่านั้นบางทีมันก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นสารซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับฟอร์มาลีนนะครับหรือที่รู้จักกันง่ายๆคือน้ำยาแช่ศพนี่แหละแล้วก็บวกกับสภาพแวดล้อมที่ T-Rex ตัวนั้นมันได้ตายอยู่อย่างเหมาะสมนะครับเนื้อเยื่อเนี่ยมันก็เลยได้ถูกรักษาเอาไว้เป็น10 10 ล้านปีกันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งนอกจากเรื่องความลับของการเก็บเนื้อเยื่ออันนานนมนี่นะครับจากฟอสซิลอันนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาก็ได้พบอีกว่ามันจะมีชิ้นส่วนของพวกคอลลาเจนอะไรที่เขาบอกว่ามันลักษณะคล้ายๆกับไก่นะครับอยู่ในเนื้อของตัว T-Rex ด้วยครับซึ่งนั่นเองมันก็จะเป็นการ confirm ทฤษฎีที่แอดมักจะเล่าบ่อยๆในช่องนี้ว่า T-Rex เนี่ยมันอาจจะเป็นบรรพบุรุษของพวกไก่ก็ได้นะครับซึ่งหลังจากการค้นพบฟอสซิลที่ไม่ใช่แค่หินอย่างเดียวแต่เป็นเนื้อเยื่อเนี่ยนักโบราณคดีหลายๆคนนะครับเขาก็เริ่มคิดแล้วว่าไอ้ครั้งต่อไปที่พวกเขาจะขุดซากฟอสซิลขึ้นมาเนี่ยพวกเขาควรจะรีบเก็บหาชิ้นส่วนของเนื้อเยื่อก่อนที่มันจะโดนย่อยไปหรือเปล่าบางทีเนี่ยตอนที่เขาขุดฟอสซิลมาได้มันก็อาจจะมีเนื้อเยื่อใช่ไหมแต่ว่าขุดนานเกินเนี่ยก็เลยปล่อยพวกเนื้อเยื่อไปทำปฏิกิริยาอะไรกับออกซิเจนแล้วก็ย่อยสลายไปอะไรประมาณนี้นะฮะฟอสซิลอันดับที่4 Tully Monster เพื่อนๆจะรู้สึกยังไงครับถ้าหากว่าวันหนึ่งเนี่ยเรามาค้นพบว่าเจ้าพวกโปเกมอนหรือสิ่งมีชีวิตอะไรก็ตามที่มันได้อยู่ในโลกอนิเมะเนี่ย มันมามีตัวตนอยู่จริงครับซึ่งนั่นแหละครับก็คือเรื่องราวย่อๆของเจ้าฟอสซิลอันนี้ก็คือย้อนกลับไปในปี 1958 นะครับ มันก็ได้มีนักสะสมฟอสซิลสมัครเล่นคนหนึ่งนะเขาก็ได้ไปขุดคุ้ยใต้ดินอยู่ตามเหมืองของเมืองอิลลินอยส์สหรัฐนะครับเพื่อจะไปหาฟอสซิลแปลกๆอะไรมาสะสมนี่แหละแล้วเขาก็ได้เจอสิ่งแปลกๆจริงๆครับหากแต่ว่ามันจะแปลกพิลึกขนาดที่ว่าอาเฮียผู้นี้เนี่ยไม่ได้คาดถึงมาก่อนเลยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้ไปเจอกับฟอสซิลของสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งครับที่จะมีลักษณะเป็นปลาหมึกก็ไม่ใช่เป็นหอยทากก็ไม่เชิงหรือจะเป็นหนอนเนี่ยมันก็ยังไม่ได้อีกนะครับเพราะว่ามันจะเป็นฟอสซิลของตัวประหลาดอันนึงที่มีลักษณะนุ่มๆคล้ายๆกับปลาหมึกกล้วยนะครับคือมีตัวกลมๆเป็นกระบอกยาวๆแล้วก็มีหางครีบที่เป็นหัวลูกศรนะแต่ถ้าว่าตรงข้างหน้าของมันนะครับกลับไม่มีหนวดหยุบหยุยออกมาเหมือนกับพวกปลาหมึกทั้งหลายแหล่ที่เราเห็นตามพวกร้านหมึกบดนะหากแต่ว่ามันจะเป็นแค่หน่ออันนึงยื่นมายาวๆนะครับเหมือนกับงวงช้างเลยล่ะแล้วก็ตรงปลายงวงช้างเนี่ยมันก็จะมีปากที่อ้าได้ด้วยบริเวณในปากนั้นนะครับมันก็จะมีเขี้ยวเล็กๆอยู่ฮะซึ่งไอ้ปากพร้อมงวงอันนี้เนี่ยพวกเขาก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเจ้าสัตว์ชนิดนี้เนี่ยมันจะเอาไว้ใช้ขุดดินหรือว่าใช้ยืดไปจับพวกหงหอยทะเลอะไรมากินกันนะครับส่วนบริเวณดวงตาของเจ้าฟอสซิลชนิดนี้เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบยื่นออกมาจากหัวสองข้างประมาณเหมือนกับพวกตัวทากอะไรแบบนั้นนะครับผมแอดก็ไม่รู้ว่าแอดจะอธิบายให้เพื่อนๆที่ไม่ได้เห็นภาพพอจะเข้าใจกันไหมนะครับเอาเป็นว่าถ้าหากใครมีเวลาเนี่ยก็ลองเหลือบตามมาดูภาพกันนิดนึงนะครับ นั่นแหละฮะ มันจะเป็นสัตว์ประหลาดอะไรที่เหมือนว่าหลุดออกมาจากการ์ตูนกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือมันเป็นฟอสซิลของสัตว์ที่เจอได้แค่ที่อิลลินอยส์ของสหรัฐนะครับ ที่อื่นในโลกไม่มี นอกจากนั้นเองความแปลกประหลาดอีกอย่างของเจ้าฟอสซิลชนิดนี้เนี่ยก็คือพวกนักวิทยาศาสตร์นะครับเขาไม่สามารถระบุพงศ์พันธุ์ได้ฮะว่าเจ้าสัตว์ชนิดนี้เนี่ยมันคือตัวอะไร มันมาจากไหน มันมาจากนอกโลกหรือยังไงนะครับ เนื่องจากว่าเวลาที่นักวิทยาศาสตร์เขาจะศึกษาพวกพันธุ์สัตว์อะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็จะไปจำแนกตามพงพันธุ์ที่มันได้กำเนิดมาใช่ไหมครับ อย่างเช่นพวกมนุษย์ของเรากับลิงเนี่ยก็อาจจะมีบรรพบุรุษเป็นประเภทเดียวกัน เพราะว่าเรามีลักษณะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีสองแขนสองขาเหมือนกัน หรือว่าพวกสัตว์ตระกูลเหี้ยกับกิ้งก่าอะไรเนี่ยมันก็อาจจะเป็นตระกูลเดียวกัน เนื่องจากว่ามันมีบรรพบุรุษเป็นคนเดียวกันนะครับ หากแต่ว่าพอนักวิทยาศาสตร์เขาได้มาเจอกับเจ้าฟอสซิลของ Tully Monster ตัวนี้เนี่ยเขาก็ไม่รู้เลยว่าจะเชื่อมโยงมันไปยังไงครับ เพราะว่าลักษณะทางกายภาพที่เขาได้เจอมาเนี่ยมันเหมือนกับเอเลี่ยนมากฮะคือไม่สามารถไปโยงกับตัวอะไรที่มีอยู่บนโลกนี้ได้เลย พวกนักวิทยาศาสตร์ก็ไม่รู้ด้วยว่ามันใช้ชีวิตอยู่ตรงช่วงไหนของโลก หรือว่ามันได้สูญพันธุ์ไปเมื่อใดนะครับผมนั่นเองเขาก็เลยได้ตั้งชื่อให้เจ้าฟอสซิลตัวนี้เนี่ยว่า Tully Monster นะครับตามชื่อของคุณทัลลี่ที่ได้ไปพบฟอสซิลนี้มาแล้วก็ monster ก็ใส่เข้าไปเพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามันคือสัตว์ชนิดใด ซึ่งความประหลาดอีกอย่างหนึ่งของเจ้าฟอสซิลชนิดนี้นะครับก็คือทำไมมันถึงกลายเป็นฟอสซิลได้ล่ะ เพราะว่าไอ้เจ้า Tully Monster นี่นะครับมันจะมีลักษณะเป็นเนื้อนิ่มๆเหมือนกับปลาหมึกกล้วยนะที่พวกสัตว์ชนิดนี้นะครับปกติพอมันตายไปมันก็จะละลายไปกับธรรมชาติอย่างรวดเร็วเลย คือถ้าไม่โดนย่อยสลายไปมันก็จะโดนพวกสัตว์กินเนื้อกินศพนะครับเข้ามาจกไปเรียบร้อยครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยเหลือมาให้เป็นฟอสซิลหรอกที่ไอ้ข้อนี้เองเนี่ยแอดก็ไปหาคำตอบมาให้แล้วครับก็คือเขาบอกว่ามันอาจจะเป็นความโชคดีของเจ้าสัตว์เหล่านี้ก็ได้นะที่ดันมาตายอยู่ในเขตอิลลินอยส์ของสหรัฐพอดีเลย เพราะว่าเมื่อหลายสิบสิบล้านปีที่แล้วมานะครับไอ้พื้นที่ตรงส่วนของอิลลินอยส์สหรัฐเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่กำลังจะเคลื่อนจากพื้นน้ำขึ้นมาเป็นพื้นบกนะครับคือเป็นน้ำตื้นๆที่ในเวลาต่อมาก็ถูกแผ่นดินดันขึ้นมาให้อยู่บนบกไงดังนั้นเองนะครับไอ้ช่วงเวลาที่พื้นน้ำมาได้เคลื่อนขึ้นมาเป็นพื้นบกเนี่ยก็อาจจะทำให้พวกสัตว์กินเนื้อสัตว์กินซากศพอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับก็หนีไปทิ้งให้ซากศพนี้เนี่ยสามารถไปจมอยู่กับดิน แล้วก็กองจนกลายมาเป็นฟอสซิลได้ครับเพราะเนื่องจากว่าไอ้ตอนที่เขาไปขุดที่นั่นนะมันก็มีซากของเจ้า Tully Monster เนี่ยอยู่เพียบเลยนะครับ แต่ทว่าอีกเรื่องหนึ่งที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้นก็คือเรื่องราวอันดับ 3 อเมริกานะครับเขาก็เคยมีการไปค้นพบฟอสซิลของก็อดซิลล่าด้วยครับ ที่เรื่องมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือในปี 2011 ที่เพิ่งผ่านมานี่เองเนี่ยแหละมันก็มีนักวิทยาศาสตร์นะครับเขาได้ไปเจอกับเศษหินอะไรประหลาดที่ตอนแรกน่ะมองดูแล้วก็ไม่น่าจะใช่ฟอสซิลหรอกคือมันจะเป็นหินลักษณะเหมือนกับก้อนกลมๆมีลักษณะใหญ่เท่ากับฝ่ามือหรือว่ามีลักษณะคล้ายๆกับเกล็ดมังกรเป้งๆอันหนึ่งนะครับที่ตอนแรกเนี่ยพอนักวิทยาศาสตร์เขาเจอมาเขาก็คิดว่ามันเป็นพวกหงส์พวกหินอะไรแบบนี้ไงแต่กลับกันครับพอเขาเริ่มขุดขุดขุดไปเรื่อยๆเนี่ยไอหินพวกนี้นะครับมันกลับไม่น่าจะใช่หินธรรมดาละเพราะว่ามันจะมีหลายๆก้อนเลยที่สามารถนำมาต่อกันได้เหมือนกับตัวต่อจิ๊กซอว์เลยนะครับที่พอมาต่อกันเสร็จเนี่ยหินเหล่านี้มันก็สามารถเรียงเป็นแผงกันได้ใหญ่ๆเหมือนกับเกล็ดของสัตว์ประหลาดอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่หลุดมาทั้งหนังนะครับผมคือมันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอ้ซากนี้เนี่ยมันคือซากฟอสซิลของสัตว์ร่างใหญ่กำยำที่เคยมีชีวิตอยู่ในอดีตนะครับและเขาก็คิดไปถึงนู่นนะฮะไอสัตว์ประหลาดก็อดซิลล่าที่มันมีอยู่ในพวกมังงะอนิเมะของญี่ปุ่นนะครับนั่นแหละฮะเขาก็เลยได้เริ่มเรียกเจ้าฟอสซิลที่เขาไม่รู้จักนี้ว่าฟอสซิลของก็อดซิลล่าฮะแต่อันนี้แอดก็ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าเราอย่าเพิ่งไปสรุปนะครับว่าไอ้ซากฟอสซิลนี้เนี่ยมันเป็นซากของก็อดซิลล่าก็อดซิลล่ามีอยู่จริงนะครับเนื่องจากว่าพอแอดได้ไปหาข้อมูลดูมาเนี่ยมันก็มีหลายๆที่นะครับที่บอกว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็ยังไม่แน่ใจเลยนะว่าไอ้ฟอสซิลที่เขาได้เจอมาเนี่ยมันจะเป็นฟอสซิลของสัตว์มีชีวิตขนาดใหญ่ที่มีเกล็ดหรือเปล่าหรือว่ามันอาจจะเป็นเพียงแค่พวกฟอสซิลของแบคทีเรียตัวเล็กๆอะไรในน้ำหลายๆตัวนะครับที่พอตายไปแล้วเนี่ยก็ไปตกรวมตัวกันอยู่ในชั้นดินใช่ไหมที่พอมันรวมตัวกันมากๆเนี่ยมันก็เป็นแผงใหญ่ๆราวกับว่ามันเป็นเกล็ดของสัตว์เลื้อยคลานอะไรที่ได้หลุดออกมานะครับหรือไอ้ซากฟอสซิลเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเพียงแค่พวกพืชโบราณอะไรหรือเปล่าอย่างเช่นพวกตะบองเพชรที่มันได้แยกแตกหน่อกันจนเป็นแผงนะครับแล้วพอมันตายเสร็จมันก็ล้มมาเป็นแนวนอนตึงก็เลยทำให้ดูเหมือนกับแผงตะบองเพชรเนี่ยมันคือแผงหนังของก็อดซิลล่านะครับแต่แบบแหมถ้าคุณนักวิทยาศาสตร์คุณไม่แน่ใจซะอย่างนั้นเนี่ยทำไมตอนแรกถึงได้ตั้งชื่อให้เวอร์วังอย่างนี้ล่ะคนเขาก็จินตนาการไปเยอะแยะกันแล้วนะสิเนี่ยซึ่งถ้าหากไอ้เรื่องของพวกสิ่งมีชีวิตอะไรที่มันเหมือนจะโผล่มาจากตำนานโบราณแบบนี้มันยังไม่ทำให้เพื่อนๆได้อึ้งทึ่งกันนะครับเราก็มาฟังกันกับซากฟอสซิลในอันดับต่อมากันดีกว่านั่นก็คือซากฟอสซิลที่อาจจะบ่งบอกถึงอารยธรรมของมนุษย์ที่ได้สาบสูญไปเมื่อกว่า 500,000 ปีที่แล้วก็ได้นะครับที่ว่ากันว่ามนุษย์เหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นมนุษย์แอตแลนติสที่เขามีเทคโนโลยีอะไรซึ่งเยอะแยะกว่าโลกเราในยุคนี้ไปหรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้นะครับมันก็เริ่มจากว่าย้อนกลับไปในช่วงฤดูหนาวของปี 1961 นะครับ มันก็ได้มีนักสะสมก้อนแร่คู่หนึ่งนะได้เดินขึ้นไปหาพวกอัญมณีอะไรยังเทือกเขาแห่งหนึ่งของแคลิฟอร์เนียสหรัฐเนี่ยแหละเพื่อจะไปนำอัญมณีเหล่านั้นนะครับกลับมาขายที่ร้านเขาไงเสร็จแล้วเนี่ยพวกเขาก็ไปเจอกับหินวาววับดูลักษณะมีค่ามาก้อนหนึ่งนะครับที่มันจะเป็นลักษณะขาวๆขุ่นๆเนี่ยซึ่งดูแล้วน่าจะขายได้ราคามากเลยสองคนนี้นะครับก็เลยได้นำเอาก้อนหินนั้นเนี่ยกลับมายังร้านของเขาครับ แต่ทว่าก่อนที่พวกเขาจะเจียระไนมันให้เป็นเพชรอะไรแบบนั้นนะเขาก็ได้สังเกตว่าข้างในแท่งหินขุ่นๆใสๆนั่นนะครับมันมีเหมือนกับแท่งอะไรดำๆอยู่ข้างในอีกอันไม่รู้เขาก็เลยได้ใช้เครื่องผ่าเพชรนะครับสับหินก้อนนั้นผ่าครึ่งดูแล้วก็พบว่าไอ้แท่งดำๆที่มันได้อยู่ในก้อนหินนั้นนะมันไม่น่าจะใช่สิ่งอะไรที่เกิดขึ้นได้จากธรรมชาตินะครับแต่ว่ามันเป็นลักษณะเหมือนกับแท่งโลหะที่เป็นขั้วไฟฟ้าอะไรสักอย่างหนึ่งหรือที่เราจะเรียกกันในยุคปัจจุบันว่าหัวเทียนนั่นแหละครับที่ก็มีอายุเก่าแก่ปาไปกว่า 500,000 ปีนะครับที่อันนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาได้มีการเรียกนักวิชาการอะไรมาตรวจสอบอายุของพวกน้ำหรือพวกแร่ธาตุอะไรที่มันเคลือบอยู่ตามหินนี้นะแล้วเขาก็ย้อนกลับไปได้ 500,000 ปีกันเลยทีเดียว ว่าแต่ว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะเพราะว่าไอ้หัวเทียนที่เราได้ใช้กันอยู่ในทุกวันนี้นะมันเป็นนวัตกรรมที่เพิ่งถูกประดิษฐ์ขึ้นมาเมื่อไม่กี่ร้อยปีที่แล้วนี่เองก็คือประมาณศตวรรษที่19นะครับแต่ถ้าว่าไอ้หัวเทียนชิ้นนั้นที่พวกเขาได้เจอเนี่ยมันกลับมีอายุเพิ่มไปกว่าหลายแสนปีเลยพวกเขาเนี่ยก็เลยได้มีการไปเรียกผู้เชี่ยวชาญอีกหลายๆคนมาตรวจสอบนะครับแต่ทว่าก็ไม่สามารถหาคำตอบอะไรมายืนยันเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้เลยครับเนื่องจากว่าอยู่ไปอยู่มานะครับไอ้คนที่ได้ครอบครองหัวเทียนชนิดนี้เนี่ยก็ดันมาด่วนตายไปอย่างปริศนาก่อนครับแล้วไอ้เจ้าหัวเทียนเหล็กที่ว่าเนี่ยอยู่ๆมันก็หายไปไหนก็ไม่รู้นะครับก็เลยทำให้คำตอบที่มาอันแท้จริงของเจ้าฟอสซิลนี้เนี่ยมันก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยครับซึ่งพอแบบแอดฟังดูเรื่องนี้โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยแอดก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องลวงโลกอีกแน่เลยนะเพราะแบบเรื่องที่มาแนวๆว่าไปขุดเจอมาจากใต้ดินแล้วอยู่ๆเจ้าของก็ตายไปหลังจากนั้นของชิ้นนั้นก็หายไปไหนไม่รู้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นพวกพล็อตข้ออ้างคลาสสิกที่คนก็จะป้องกันไม่ให้แบบมีผู้รู้ต่างๆมาแฉสิ่งที่เขาได้ตอแหลไปนะครับว่าพอแอดจะไปตรวจสอบหาว่าแล้วไอ้ใครกันหนอที่เขาบอกว่าเป็นนักวิชาการที่ได้มาตรวจสอบยืนยันว่าของชนิดนี้มีอายุปาไป 500,000 ปีนะครับ มันก็ไม่ได้มีชื่อเลยไม่มีแม้กระทั่งจะบอกว่าคนคนนั้นเป็นด็อกเตอร์เป็นศาสตราจารย์หรือว่าเป็นนักโบราณคดีอะไรนะครับบวกกับว่าต้นกำเนิดของมนุษย์เราที่ได้วิวัฒนาการจนกลายมาเป็นสัตว์ซึ่งมีอารยธรรมพูดคุยอะไรกันได้เนี่ยถ้าหากแอดจำไม่ผิดนะมันก็เพิ่งวิวัฒนาการมาเมื่อประมาณ 200,000 กว่าปีที่แล้วเองนะครับคือยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของจำนวนที่พวกเขาได้กล่าวอ้างมาเลยว่าเป็นผู้คนที่มีอารยธรรมอะไรในการคิดค้นสิ่งนี้ขึ้นมานะครับซึ่งถ้าหากจะให้พูดไปอีกเนี่ยมันก็จะมีพวกทฤษฎีแบบไอ้ของเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เอเลี่ยนได้ขว้างทิ้งลงมาบนโลกอะไรแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่าอันนั้นแอดว่ามันออกทะเลเกินไปนะครับเอาเป็นว่าไอ้เรื่องฟอสซิลอันนี้เนี่ยแอดก็ขอให้เราฟังหูไว้หูแล้วกันหรือก็คิดว่ามันเป็นแค่พวกเรื่องเล่าในวงกาแฟหนุกๆก็แล้วกันนะแต่เอาเป็นว่าเรากลับเข้ามาสู่โลกความเป็นจริงกันดีกว่ากับการค้นพบฟอสซิลอันหนึ่งที่จะทำให้เรารู้ว่าเราอย่าตัดสินคนเพียงแค่หน้าตานะครับ
นั่นก็คือเจ้าฟอสซิลของงูเหลือมยักษ์หรือไททานโนโบอานั่นเอง โดยงูนะครับก็ขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ที่ทำให้หลายๆคนบนโลกเนี่ยมีความกลัวมันอย่างมากนะครับ คืออันนี้เนี่ยเขาจะมีการจัดอันดับของคนในโลกว่าเขากลัวสัตว์อะไรกันมากที่สุดด้วยนะ ซึ่งงูเนี่ยไปติดอยู่ในอันดับที่2เลย ส่วนหากใครสงสัยว่าอันดับ1คือสัตว์ชนิดไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันคือแมงมุมครับ โดยสาเหตุที่คนส่วนใหญ่เขากลัวงูนะครับก็ไม่น่าแปลกใจเลย เพราะว่าเจ้าสัตว์ชนิดนี้นะครับมันจะเป็นสัตว์ที่มี skill ในการฆ่าคนแบบหลายรูปแบบมากเลยไม่ว่าจะเป็นพวกงูพิษกัดฉกอะไรเอ่ยหรือถึงแม้มันจะไม่มีพิษเนี่ยมันก็จะเป็นงูพันธุ์ที่สามารถประกอดรัดคนได้จนกระทั่งกระดูกแตกกระดูกพังกันเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเองเราก็คงจะไม่ต้องพูดถึงเลยนะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆได้ไปเจองูเหลือมตัวที่มันมีลักษณะแบบ ยาวเหยียดเท่ากับท่อประปานู่นนะครับ นั่นก็คือเจ้าสัตว์ที่มีชื่อว่าไททานโนโบอานั่นเองครับ ที่นักวิทยาศาสตร์หลังจากซึ่งเขาได้ไปเจอฟอสซิลของพวกมันอยู่ตรงประเทศโคลัมเบียนะเขาก็แบบอึ้งทึ่งกันมากครับ เพราะว่าแค่ไอ้ส่วนกระดูกส่วนหนึ่งของกระดูกสันหลังมันเนี่ยมันก็มีขนาดใหญ่เท่ากับกำปั้นของเราแล้วนะแล้วคิดดูสิพอเอาไอ้ซากกำปั้นเหล่านี้เนี่ยมาเรียงต่อกันนะตัวงูนะครับมันจะยาวได้ขนาดไหนครับ คือเขามีการทายว่าเจ้างูชนิดนี้เนี่ยโดยปกติถ้าหากมันเจริญเติบโตเต็มวัยนะมันก็จะสามารถยืดยาวไปได้ถึง 12-13 เมตร หรือว่าถ้าเทียบภาพให้เห็นก็คือยาวประมาณรถทัวร์ใหญ่ๆ1คันได้เลยนะครับ คือยาวมากกว่าอนาคอนดาหรืองูที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นงูที่ยาวที่สุดในยุคนี้เสียอีก ซึ่งนั่นเองนะครับก็เลยเป็นที่มาของชื่อมันเองก็คือไททานโนโบอานะครับก็คือไททันเนี่ยเป็นอะไรที่มันใหญ่ๆอยู่แล้วใช่ไหมโดยสาเหตุที่เจ้างูดึกดำบรรพ์ตัวนี้นะครับมันมีความยาวและสามารถยืดขนาดนี้ได้เนี่ยเขาก็ว่ากันว่ามันเป็นเหตุที่โลกเราสมัยก่อนนะครับมีออกซิเจนสูงแล้วก็มีอากาศที่ร้อนไงคือพูดง่ายๆว่ามันเป็นสภาพอากาศที่เหมาะสมกับการที่จะให้สัตว์มันได้เจริญเติบโตนั่นแหละเจ้างูชนิดนี้เนี่ยมันก็เลยได้ยืดตัวได้เลยครับแล้วก็ไปอาศัยอยู่ตรงพวกป่าร้อนๆชื้นๆแฉะๆเหมือนกับพวกอนาคอนดาเนี่ยแหละเพราะว่าตามป่าเหล่านั้นนะครับมันก็จะมีพื้นที่เป็นโคลนเหลวหรือว่าน้ำตื้นๆใช่ไหมซึ่งตัวงูเนี่ยจะสามารถใช้น้ำนะครับในการหล่อลื่นทำให้มันสามารถไหลไปได้เร็วขึ้นอีกฮะแต่ว่าเรื่องที่น่าทึ่งจากฟอสซิลซึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้ไปเจอมาเนี่ยก็คือถึงแม้ว่ามันจะดูหน้าตาดุดันอะไรแบบนั้นนะครับแต่นักวิทยาศาสตร์เขาก็ไปสังเกตเห็นตรงฟันมันว่ามันไม่น่าจะกินสัตว์อะไรใหญ่ๆขนาดมนุษย์ได้หรอกหากแต่ว่าอาหารของพวกเจ้านี่นะครับมันก็จะเป็นพวกปลาเล็กปลาน้อยนะฮะคือดูแล้วแบบเป็นงูที่มุ้งมิ้งขึ้นมาทันทีเลยนะครับแต่ยังไงถ้าหากว่าเจ้าตัวนี้มีจริงและแอดได้ไปเผชิญหน้ากับมันเนี่ยแอดก็วิ่งก่อนอยู่ดีนะครับผมคือขนาดงูเขียวพระอินทร์ตัวเดียวนี่เรายังแทบกระโดดขึ้นเก้าอี้กันเลยนะฮะเอาเป็นว่าถ้าหากใครมี fan art นะครับก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมและสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย